ช่วงบ่ายๆนะครับ แดดลมลมตก ดุกดิกวิ่งนำหน้าแล้วครับ โอ้ยเขี้ยวกุดเขี้ยวกุด กุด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  สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีแม่แม่ FC ครับ ช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้บ่าวดินก็มา เลาะเบิงปลาหน่อไม้ครับน้ำลด มาเลาะเบิงหน่อไม้น้ำท่วมครับพอเทียบเพิ่นโป่งแหนงพอได้ไปทุบแกงครับ มาครับลูกดีครับโอ้ยเจ้ากุด เบิ่งเนี่ยหนาบาดหนาเพ่เบิดครับ ไปแย่งผู้สาวครับเนี่ย ติดผู้สาวกัดกันครับ บ่าวดินบ่ได้ลงคลิปหลายมือครับ อาเทียได้หน่อไม้ไม่แกงครับมื้อนี้ หน่อไม้น้ำท่วมกะสิแซ่บแน่นะครับมันจะออกโป่งแหนงนะครับบ่าวดินมาเลาะเบิ่งในมือแรกครับน้ำลดลงมัน แหนงหน่อไม้ก็สิเกิดขึ้นตามที่เหมือนว่าที่ เขาเคยหักไปแล้วครับเขาเคยหักไปมันก็สิโป่งแหนงขึ้นนะครับ นี่พี่ปอเพิ่นสั่งหน่อไม้มากกับพ่อท่านให้เพิ่นเลยครับ มื้อนี้มาเบิ่งครั้งแรกครับว่าสิได้บ่ครับมาคนเดียวครับมาตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย บ่าย 2นี่แหละครับ ช่วงเช้าบ่ได้มาครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าบ่าวดินสิได้บ่ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับจะฝากทีมฝากฟ้าของลาบ่าวดินเด้อครับ เขาดงเขาป่าครับ หน่อไม้น้ำท่วมนี่เพิ่นก็สิบ่ได้เป็นว่าเป็นนออยู่พื้นนะครับเพิ่นก็สิออกตามแหนงครับ เป็นแหนงครับนี่เนี่ย นี่ พอแล้วครับ เนี่ยเพิ่นก็สิออกเป็นแหนงแบบนี้ครับ นี่ แกงแซ่บครับหอมครับ เป็นแหนงหน่อไม้คล้ายๆกัน เป็นคล้ายๆหน่อไม้ไฟครับ นี่ครับ โอ้ยนี่ มาสวยครับนี่ก็สิบ่าย 2แล้วครับ มาเลาะเบิงซื่อๆครับว่าเทียดมันมีคันมันมีบ่าวดินกับสิผ้าส่วนกันมากับบ่าวตัวบ่าวบอยครับ มีอีหลีครับนี่ หน่อไม้น้ำท่วม น้ำท่วมเพิ่นลดลงเพิ่นก็สิออกแหนงครับ แต่ว่าแกงนี่มันสุดยอดเลยครับแซ่บครับ โอ้พี่ แหนงหนึ่งพี่น้อง โอ้มางามแต่ครับ แหนงบักไงเลย บ่ต่างกันเขาก็เก็บหน่อไม้ไฟครับพี่น้องผม นี่ นี่ บ่าวดินเอาข้าวต้มมาสองโคมนะครับ แม่นิดเพิ่นเอามาให้นะครับบ่าวดินเดี๋ยวจะเอาถ้วยเจ้าที่เพิ่นก่อนครับ ปู่ย่าเอ้ยลูกมาหาหน่อไม้เด้อ เอาขนมให้ย่าให้กิน ถ้วยให้เด้อปู่เด้อย่าเด้อ ทุบครับทุบ นี่พี่น้อง แหนงอ่อนๆครับ เบิ่งที่ละครับแหนงอ่อนๆอวบๆ แซ่บเด้อครับยามนี่ เพิ่นขึ้นแหนง อ่อนๆครับ เบิ่งก่อนที่มีบ่ครับพี่น้องผม ตัวนี้จะมีหรือเปล่าเนี่ย โอ้มีครับ ว้าว บ่องมันจะกินได้เด้อครับ บ่องมันอยู่ โอ้ นี่ครับ สิได้แกง อยู่ครับ หน่อไม้น้ำท่วม เพิ่นลดลงแล้วแหนงมันสิปง ครับปงตาม หน่อเก่าที่เฮา เคยหักไปครับ หน่อชนิดนี้แกง จะแซ่บครับพี่น้อง แกงจะ สุดยอดครับ กรอบๆนะครับ กรุบกรุบกรอบกรอบ มาดูสิ จะมีหรือเปล่ากอเนี้ย โอ้ กอนี่ ดี โอ้แปลว่าแสดงว่ามีอยู่ครับ มีพอได้ฮักเด้อันนี้อยู่ตัวนี่ รสชาติมันจะแซ่บนะครับนี่หน่อไม้น้ำท่วมแต่ว่าหลังจากน้ำลดลงแล้วเนี่ย เพราะว่ารสชาติมันจะหอมครับ แต่ <laughs> ตกคลอง โอ้ย เกือบเอวส่งพี่น้องเอ้ย เงื่อนขี้ตมครับ น้ำมันเพิ่งลด ขี้ตมก็สิหลายแน่ครับ พลน้ำยังบ่ทันลดลงเลยครับ น้ำท่วมกอเพิ่น น้ำบ่ทันละลดปานใดเลยครับ น้ำยังไหลแห้งอยู่ครับ มีคน ชาวบ้านเพิ่นก็มาหาอยู่เด้ครับ น้ำไหลตาดๆเลย ต้องค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวเหมือนตลาดตุ้มลง หน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้ น้ำท่วมก็เป็นแหนงครับ แหนงแบบนี้แกงแซ่บครับ หอมเด้ครับหน่อไม้น้ำท่วมนี่ คล้ายๆแหนงหน่อไม้ไฟแหละครับ ทุบๆแกงครับพี่น้อง ครับ มาเลาะเบิ่งครับมาช่วงค่ำๆ บ่มากับบ่ฮู้ว่ามีบ่ครับ จักหน่อยน้ำลดลงนี่ก็ มืดแต่แนวสิหาครับ นี่น้ำท่วมเบิดครับ ถ้าดินแห้งกว่านี้นี่เห็ดนี่สิออก ครับผม ก็ได้ทุบแกงครับมื้อนี้ มองเลยเพิ่นออกหลายๆก็หลายอีหลีเด้อครับ หน่อไม้น้ำท่วมเนี่ย คือน้ำท่วมเพิ่นแล้วล่ะฮะนี่น้ำลดเพิ่นก็สิ โป่งแหนงนะครับ คล้ายๆกับ หน่อไม้ไฟนะครับ แหนงสมัยใหญ่เลยครับ ฟาด แหนงเดียวกับแกงอิ่มนะครับ หน่อไม้น้ำท่วมแล้ว น้ำลด เขาจะแซ่บมากเลยนะครับ เขาจะกรอบมากเลย ย่ำกรุบๆเลยครับ อัน หอมนำครับ ทำไมน้ำท่วมแล้วน้ำลดลงนี่ แกะ นี่เห็นมาพี่น้องนี่ พอน้ำลดเพิ่นก็สิแตกแหนงออกจังสีแหละครับ นี่ โอ้ยแกงไงสวยแซ่บเลยพี่น้อง แหนงอ่อนๆเลยครับ นี่ ทุบถึงตัวครับ ทุบแกง ว้าย ใส่ยานาง ไปสวยแซ่บเลยล่ะครับ พี่ แบบเดียวกันเลยครับหน่อไม้ไฟครับ นี่ แหนงอ่อนๆพี่น้อง มึงเนี่ย นี่ ครับผม ขี้พอเนี่ยเอาหน่อไม้ไฟ นะครับ แหนงเพิ่นนะครับ พี่น้อง โอ้ย ทุบแกงทุบแกงครับ อ่อนๆมึงเนี่ย อีสานบ้านเฮา เอ้ยเขาปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องปองปลาย น้ำใหม่ นี่ครับแหนงมีแต่สดๆเลยครับ หน่อไม้ไผ่ป่านะเนี่ย แกงหั่นน่ะแซ่บครับ แกะทุบ เพิ่นแช่น้ำแล้วเพิ่นจะมีความหอมนั่นนะครับ พอน้ำลดลงเนี่ยเพิ่นก็สิสด นี่สวยแซ่บเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ตรงนี้บ่าวดินมาบ่าย 2เลยเนี่ยครับตอนนี้บ่าย 3กว่าละ คืดอยากสนุกครับมาเลยมา หาก็ได้กิน เฮ้ยได้กินได้เบาน้ำแม่แม่ FC ม่วนคือเก่าครับ ข้างมือกับร่างกายกับบ่หายสังขารกับบ่หาย เมื่อยหมอยสวยมาน้อง นี่ เพิ่นก็จะแท่ง นอแท่งแหนงออกลักษณะตามกอเพิ่นจังซี่ล่ะครับเพิ่นว่าหน่อไม้น้ำท่วมเพิ่นสิบ่หลายคือลักษณะ ฤดูเพิ่นได้ครับ เคยได้ยินอยู่บ่ครับพี่น้อง แห้งอึดแห้งอยาก <laughs> แห้งอึดแห้งอยาก นั่นล่ะครับ เพิ่นบ่อึดดอกครับถ้าเฮา รู้จักหาอยากหากินครับ มันก็จะบ่ มีหลายคือฤดูเพิ่น เลยประมาณนั้นนะครับ จะเป็นลักษณะแบบว่า นอที่เฮาหักไปแล้วนี่ครับ เพิ่นก็สิแตกแหนงออกนี่ เหมือนว่าเฮาหักไปแล้วเพิ่นก็สิ แตกแหนงออก น้ำลดลงมันก็สิแตกแหนง แกงแซ่บครับหน่อไม้ชนิดนี้ มามืดแท้ละครับพี่น้อง เหนือตื้อๆ มาคนเดียว มืดมืดครับอยู่ในป่านะดงนี่ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะครับ บ่าวดินมา โอ้ยหนึ่งแหนงหนึ่งพี่น้อง ไม่แข้งขาโปกก็มีบัดนี้ ไม่แข้งขาโปก หอมเท่าครับไม่แข้งน้องใหม่ก็ได้ หน่อไม้น้ำท่วม น้ำลด แหนงเพิ่นนี่เนี่ยพี่น้องแหนงเพิ่นแซ่บแซ่บพี่น้องครับ เพิ่นจะบ่ได้หาง่ายๆเด้ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิออกแหนงให้เห็นนี่ครับ นี่เพราะว่ามันจะเบิดมันเบิดฤดูกาลเพิ่นล่ะครับ เขาก็ต้องคอยหาเอาตามกอเพิ่นครับ โชคดีเพิ่นก็ออกให้เฮากินครับ นั่น นี่ โอ้ย บ่าวดินก็แต่แม่นคิดฮอดแม่ๆ FC เด้อครับ โอ้ย บางเทื่อก็ท้อแท้อยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปก็ได้ ก็จะจั่งใดล่ะ บ่มีแนวเฮ็ดก็บ่ได้อยากได้กินครับ คันมีแม่ FC เพิ่นถามว่า โอ้ย บักหล่าบ่าวดินอัน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อล่ะ เป็นจั่งใดเพิ่นว่า ก็ขอบคุณเด้อครับ เพิ่นถามเข้ามาก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ครับ คุณแม่ประนอม คุณแม่ทองใส คุณแม่ตุไล แม่เบิดซุม ทุกๆ หม่องบ่อนครับ แม่ทองใสทางหนองบัวลำภู เพิ่นก็ทักมาอยู่ เอาแต่ก็สิเบิดพี่น้อง จั่งใดมาค่ำครับ มาเลาะเบิ่งครับว่าเพิ่นมีบ่ ก็มีอีหลีครับ เบิ่งแหน่ครับ นี่แกง นี่ออมแลงแล้วครับ นี่ นี่ คันมาก็ได้อยากได้กินคือว่าครับ หาอยากหากินเพิ่นว่า บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย คุณยายทองกะ เมื่อวานนี้กะบ่าวดินไปซื้อยามาทาตุ่มให้ครับ ตุ่มเต็มครับ ขึ้นหลายกว่าเก่า โอ้ย ทรมานทรกรรมแต่ละมื้อ บ่าวดินเองก็บ่สำบายในจิตในใจหลายอย่างครับพี่น้อง หลายเติบอยู่ครับ นี่สินพะลุงพลัง มาหาอยากหากินก็ได้กินครับ อุ๊ย ตาย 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 มื่น มื่น บ่าวดินก็สิได้กลับแล้วครับ จักหน่อยครับ หาเบิ่งแถวนี้ก่อน นี่จักหน่อยดินแห้งนี่ บ่าวดินสิมาเบิ่งเห็ดเผิ้งทามอยู่เด้อครับนี่ เพราะว่าฝนตกใส่บางหัน พายุคันกีกีบางหันนี่ครับ พายุคันกีกี โอ้ย แบตก็เหลืออยู่ 5 เปอร์เซ็นต์นะนี่พี่น้อง โทรศัพท์ก็เก็บบ่อยู่ เก็บแบตบ่อยู่ครับ โอ้ย คือเจ้าของนี่แหละครับ โทรศัพท์ก็เฒ่าคือเจ้าของครับ ขุดปูไฮ่ปูนาครับ จักหน่อยนี่ ขุดมันแซงครับ ฝากติดตามลูกหลานนี่เด้อครับ บางคนเพิ่นก็ถามมาว่าบ่าวดินเฮ็ดเพจได้เงินบ่ บ่ได้เงินจักเดือนครับพี่น้อง บ่ขึ้นดอกครับ บ่ได้ซื้ออยากซื้อกินดอก เพจก็ได้ บางแต่ตะกี้ได้อยู่ครับ เดือนละเล็กละน้อยบ่ได้ซื้อ อยากซื้อกินครับ เดี๋ยวนี้บ่ได้เลยครับ เฮ้ย มันบ่คือเก่าละครับ อะไรก็ได้ อะไรก็เปลี่ยนแปลงไป บ่คือเก่าแล้ว นี่น้ำมันเพิ่งลดนะครับ บ่าวดินกับเพิ่งมาเลาะเบิ่งครับ มื้อแรกเลยครับที่มาเลาะเบิ่งหน่อไม้น้ำลดนี่ หน่อไม้น้ำท่วม เพิ่นเอิ้นว่าหน่อไม้น้ำท่วม มันแกงแซ่บเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่า หน่อไม้น้ำท่วม แกงแซ่บตัวบักหลา เพิ่นว่าไปหาเบิ่งแหน่เพิ่นว่า บ่าวดินก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ ก็ได้อยากได้กินครับ ก็สิกลับแล้วล่ะครับพี่น้อง แบตก็สิเบิดค่อยค่ำมาละ 4 โมงแลงครับ ตอนนี้ 4 โมงแลงครับ บ่าวดินมาบ่าย 2 ครับผม นั่น เฮ้ย มึงเนี่ย มึงเนี่ย หน่ออ่อนอวยสวยครับพี่น้องผม ครับผม บ่าวดินกะสิกลับละครับ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่าวดินก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับ หลายอาทิตย์แล้วล่ะครับ สิพอเดือนแล้วล่ะครับ เพราะบ่าวดินก็ยากหลายอย่างหลายแนวครับ คุณยายสายก็ลูกชายเพิ่นก็เอากลับไปอยู่นำล่ะครับ บ่าวดินก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดดอกครับ เอาไปตามวิบากกรรมนะครับ ได้แต่แค่คอยเบิ่งเพิ่นอยู่ห่างๆครับ บ่าวดินมาเลาะมื้อนี้มาเบิ่งหน่อไม้น้ำท่วมครับ หน่อไม้น้ำท่วมนะครับ หน่อไม้ไผ่ป่าเฮานี่แหละครับ น้ำท่วมแล้วเพิ่นจะโป่งแหนงขึ้นนะครับ บ่าวดินมาเลาะลองเบิ่งครับ ว่าได้มันสิมีบ่มีอยู่ครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ บ่าวดินมาบ่าย 2 เบิ่งติล่ะครับ พุ้นน่ะ แหนงเพิ่นพุ้นน่ะ นี่ครับ ได้แกงพี่น้อง ทุบแกงแซ่บแซ่บที่พี่น้อง หน่อไม้น้ำท่วมนี่ครับ นี่ครับ ครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจจากพี่จากน้องเด้อครับ จากแม่ๆ FC ทุกหม่องทุกบ่อนที่เพิ่นโทรมาถามไถ่ ลูกหลานคิดฮอดแม่ๆ FC ทุกท่านครับ ทุกๆคนเด้อครับ บ่าวเต็มครับผม อยู่กอหน่อไม้ บ่าวดินกำลังปิดคลิปครับ แบตเบิดครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณเด้อครับ เลยมาปิดอีกรอบสองครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ มาชาร์จแบตก็เลยมาปิดคลิป ต่อเนื่องจากป่าหน่อไม้มาปิดอยู่บ้านเจ้าของอยู่นาครับ ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจลูกหลานนะครับ บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน สาวเมอีสานพาเลาะ บ่าวบอยแดนอีสาน บ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับ ขอบคุณขอบคุณครับ มื้อนี้ได้หน่อไม้พอแกงครับ ตอนนี้ลูกๆกำลังปอกอยู่ครับ นะครับ ลูกๆหมอลำนะครับ ที่มาเรียนลำนำบ่าวดินนะครับ เพิ่นกำลังปอกแกงอยู่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณแฮงเอิกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับ สวัสดีครับ